เอาใหม่แล้วสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาทำหน้าที่เป็น MC นะคะซึ่งจะพูดรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้
นะครับ
แล้วก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่นะคะมินิ
ครับ
Con วันวานยังหวานอยู่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮียตะกี้ร้องเพราะมากเลยอะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เอ้ยเปล่านะเพลง
อ๋อคือเมื่อกี้เพลงเพราะ
เพราะ ไม่ใช่เฮียร้องเพราะ
แต่ร้องทุเรศ
<laughs>
ทุเรศละ
คือ
อ่ะ
ก็อยากรู้ว่าแบบคุณครูมาไหมคะเจ้าของเพลงนี้เนี่ย
ครูปุ้มเหรอครับ
ใช่แล้ว
คือตอนแรกครับมินิ Con ครั้งนี้เนี่ยเชิญครูปุ้มมาเหมือนกัน
อืม
พูดคุยกับครูปุ้มเรียบร้อยคุณครูปุ้มครับวันอาทิตย์นี้จะมีมินิคอนเสิร์ตเดี่ยวของอิดนะ
อ่า
เราก็เลือกเพลงครูปุ้มเป็นเพลงเปิดครับในฐานะที่ว่าเราทำงานวงการบันเทิงทำงานด้านศิลปะเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ควรจะต้องมีการไหว้ครูกันบ้างอะไรบ้าง
เธอ
แต่ไม่มาครับ ครูปุ้มบอกว่าติดภารกิจ
ครูเขาติดอะไรอะคะคือ
คือไม่ทราบนกเน็กไม่ทราบ
ดูแลน้องหรือเปล่าคือน้องเพิ่งออกจากบ้านกัน
ไม่น่าใช่นะเป็นครูใหญ่ไม่ใช่ AR ไม่ต้องดูแลเด็กนะแต่โดยส่วนใหญ่เท่าที่ถามมาเนี่ยเจอใครต่อใครกี่คนสังเกตนะครับไม่ทราบว่าใครได้ดูคอนเสิร์ต
อ่า
AF7 ปีนี้บ้างครับ ดูกันไหมเอ่ย หลายๆคนดูคอนเสิร์ตจะสังเกตได้ว่าคอนเสิร์ตทุกๆ week ครับจะต้องมีเทรนเนอร์สักคนแหละที่ขาดหายไป
อ่าฮะ
อาต้อยก็จะประกาศขอเชิญ voice trainer ครับ ครูกบไม่มาว่ะ ติดภารกิจ
ติดภารกิจ
แต่ปัญหาติดภารกิจแกเนี่ยก็ไม่มีการบอกเหตุผลประกอบนะ
อ่า
เช่นว่าติดภารกิจจะหนีไปเดทกับแฟนจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไม่บอก
อ
อย่างครูปุ้มอย่างเงี้ยติดภารกิจจริงๆพี่สืบแล้วว่าครูปุ้มเขามีคอนเสิร์ตอีกที่หนึ่ง
ืม อ่ะ
คือครูปุ้มเขาบอกว่าครูอยากได้เงินมากกว่าอยากไปดูลูกศิษย์ร้องเพลง
โอ๊ ย บ้า
มันก็น่าดีใจอยู่นะครับ
ไม่ใช่มั้ง
แต่ไม่เป็นไรก็คุยกันแล้วพอดีครูปุ้มติดภารกิจจริงๆครับมาไม่ได้วันนี้นะ
อ่าใช่ แล้วก็
แต่ก็ได้ร้องให้แกแล้ว
นิกอยากรู้อีกอย่างหนึ่งว่าทำไมคะคือครั้งแรกใช่ป่ะคะที่ทุกคนมามินิ
ครับ
Con พี่อิดอ่ะ
ครับ
ชื่อแรกมันคือปอ12 รถเมล์อ่ะจะว่าไปแต่ครั้งนี้ทำไมถึงตั้งชื่อวันวานยังหวานอยู่
ถูกต้อง ที่มานะครับของมินิคอนเสิร์ตที่ชื่อวันวานยังหวานอยู่ครั้งนี้เนี่ยเป็นเหตุผลเพราะว่าโดยส่วนตัวพี่เองเนี่ยเป็นคนชอบฟังเพลงเก่า
อือหือ อ่ะ
เพราะพี่รู้สึกว่าเพลงเก่าเนี่ยมันเป็นเพลง
แก่ ดิ
ครับ อิดเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าอิดเชิญมันมาทำไมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถเป็นพิธีกรเองได้อะไรได้นะครับสามารถที่จะรันงานเองได้ก็ เรียกมันมาทิ่มแทงกันเองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับรักน้องมันนะครับก็
ประชดปะ
มานะครับแต่คือเหตุผลคือเพลงเก่าเนี่ย หนึ่งเนื้อหาติดหู
ร้องง่ายด้วย
ถูกต้อง
อ่า
ท่อนฮุกแต่ละเพลงโดนใจ
เฮ้ย
จำง่ายทุกคนฟังร้องตามได้
อืม
จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกคืออ่ะลองกวาดตาดูจากด้านขวา เราไล่ไล่ไล่ช้าๆด้วยนะช้าๆค่อยๆไล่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 ไป
เดี๋ยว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  เฮ้ย
ไม่ต้องใช้
อย่างนี้
stat อะไรเลย สามารถดูได้ทันทีว่าฐานอายุเนี่ยจะเกิน คือสามารถร้องเพลงงานวันนี้ได้หมดทุกเพลงแน่นอนอ่ะพี่มั่นใจอย่างนั้น
พี่คะถามคนนึงพี่เจ็บไหมคะที่เขาว่าพี่แก่อะค่ะ
ไม่ได้พูดอย่างนั้นไม่หมายถึงว่า อายุเท่าๆกันไง อยู่ในวัยเดียวกันที่ฟังเพลงเหมือนๆกัน
อ๋อเหรอ อ๋อ
เราก็เลยเลือกเพลงที่รู้สึกว่า
เหรอคะ
เราเองเราร้องได้เขาก็น่าจะร้องได้นะอะไรอย่างงี้
อันไหน จริงเหรอจะว่าแก่เหมือนกัน
ฉันเกลียดแกวะ แต่นั่นแหละโดยรวมคือเหตุผลนี้ครับอยากร้องเพลงเก่าเท่านั้นเองครับ
อืม ติดหูฟังง่าย
ถูกต้องก็เลยเลือกเพลงครูปุ้มเป็นเพลงเปิดสำหรับรักเพลงฝันไป
อ๋อ นั่นนะ
ครับ
แต่ตะกี้นี่ก็เห็นนะคะว่า
เห็นอะไรครับ
เพลงเนี่ย
ครับ
มันมาจากหนังเรื่องแฟนฉันปะ
ถูกต้องใช่ครับเพลงเมื่อสักครู่เป็นหนึ่งในเพลงที่ประกอบภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน
ใช่ใช่ใช่ เออ
ครับ
แล้ว ทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาอะไรยังไง
เอ้าก็บอกไปแล้วว่าให้ครูปุ้มไงตอนแรกจะร้องให้ครูปุ้มครูปุ้มไม่มาซะงั้นแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการไหว้ครูไป
อ่า ตอนนี้ก็เห็นในสคริปต์อีกนะว่า
ครับ
เฮียก็เอาเพลงจากหนังเรื่องนี้มาอีก
ถูกต้องใช่ครับ
ชื่อเพลงแฟนฉัน
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นนะครับเพลงต่อไปคือเพลงแฟนฉันเช่นเดียวกันใครที่ร้องได้ขอให้ช่วยกันร้องด้วยแล้วกันนะครับ
อ่า โอเค งั้นก็ขอยกเวทีให้พี่อิดก่อนเลยนะคะว่าไปฟังเพลงกันเลยแฟนฉันนะคะ
โอเคครับขอบคุณมากครับนุกนิก